วันนี้ได้หน่อไม้สดมาแบบไม่ได้ตั้งตัวครับ และต้องรีบทำเพราะว่าถ้าไม่รีบเดี๋ยวหน่อไม้จะเหี่ยวแล้วก็ไม่หวาน ตอนแรกคิดอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าจะทำเมนูอะไร พอคิดไปคิดมาทำแกงหน่อไม้ดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ทำมานานแล้วก็ไม่ได้ทานนานแล้วด้วย
ป๊าป๊าจะทำหน่อไม้ครับ ขอบคุณครับ
ก่อนเริ่มทำหน่อไม้คำแพงเติมพลังให้ป๊าป๊าด้วยขนมหวานครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมอยู่ดีๆผมลุกขึ้นมาถ่ายคลิปทำอาหาร เพราะว่าในทุกๆวันจะมีคนส่งของมาให้เยอะมากๆ ทั้งผักผลไม้แล้วก็อาหารสดอาหารแห้ง ส่วนมากจะมาจากลูกศิษย์ที่รักแล้วก็ศรัทธาในตัวเรานะครับ และทุกคนส่วนมากจะผ่านพิธีแล้ว แล้วก็สำเร็จสมหวังร่ำรวยกัน มีอะไรทุกคนก็จะส่งมาให้แบบนี้ครับ วันนี้เป็นหน่อไม้นะครับ และได้ยินข่าวมาว่าเจ้าของหน่อไม้เพิ่งสำเร็จตามที่ขอหลังจากที่ผ่านพิธีมา และก่อนหน้านี้ก็มีปลาหมึกแห้งที่ศิษย์ส่งมาให้ด้วย วันนี้ก็เลยตั้งใจแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้งครับ สมัยเด็กๆผมช่วยแม่ทำกับข้าวนะครับ เพราะว่าเป็นลูกชายคนเล็ก แต่ตอนนั้นไม่รู้นะครับว่าการปอกหน่อไม้ที่เร็วจะต้องทำยังไง ผมใช้วิธีการแกะเปลือกทีละอันทีละอันครับ ซึ่งใช้เวลานานมากๆ แต่ตอนนี้แค่ผ่าตรงกลางทางยาว แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยครับ ผมเอาของของทุกคนที่ส่งมามาทำกับข้าวแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็น ว่าทุกอย่างที่ทุกคนส่งมา ผมเอามาทำกับข้าวทั้งหมด แล้วก็ใช้ประโยชน์ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าผมให้ความสำคัญและก็ดีใจมากแค่ไหนที่ทุกคนส่งมาให้ หลังจากปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยก็ตัดส่วนโคนที่แก่ออกนะครับ โดยมีกำแพงคอยให้กำลังใจป๊าป๊าอยู่ไม่ห่างเลย หลังจากนั้นก็สับเพื่อนำไปแกงต่อ เราจะสับเหมือนสับมะละกอเลยนะครับ แล้วก็สับตามขนาดที่เราชอบได้เลย จะชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ได้หมดเลยนะครับ ส่วนผมเป็นคนที่ชอบแกงหน่อไม้ที่ชิ้นเล็กๆนะครับ เวลาซดพร้อมกันกับชะอมมันอร่อยมากๆเลยครับ เวลาทำกับข้าวผมชอบทำไปด้วยแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะขัดใจทุกครั้งที่ทำกับข้าวแล้วครัวรกครับ และผมก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเป็นเหมือนกัน หลังจากสับหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปคือการล้างน้องให้สะอาดนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าการทำกับข้าวมันคืออีกกิจกรรมที่ทำให้เราจดจ่ออยู่กับตัวเอง ได้วางความเครียดวางความคิดลง มันก็เลยเป็นอีกกิจกรรมที่ผมชอบมากๆเลยครับ ตอนเด็กๆผมไปหาหน่อไม้กับแม่บนภูเขา มันเป็นการหาหน่อไม้ที่เหนื่อยมากๆ แต่แปลกนะครับว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยบ่น เพราะว่ามันสนุกมากครับ ยิ่งเวลาหาหน่อไม้ได้แล้วแม่ชมว่าเก่ง ยิ่งอยากหามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หาแบบไม่พักด้วยนะครับ สิ่งนี้แหละนะที่เขาเรียกว่าแรง support แล้วก็กำลังใจ แต่พอเราโตขึ้นคนใกล้ตัวเราจะชมกันน้อยลง อาจเป็นเพราะว่าเราชิน หรือว่าเราเขิน หรืออาจเป็นเพราะว่าทุกคนคิดว่าโตกันหมดแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ว่าเราจะโตแค่ไหนกำลังใจก็ยังสำคัญว่าไหมครับ ล้างเสร็จแล้วเอาหน่อไม้ไปต้มนะครับ วันนี้ผมต้มน้องแค่น้ำเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าชิมดูแล้วหน่อไม้หวานมากๆ ตอนต้มอย่าลืมใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ ช่วงที่เรารอหน่อไม้เราก็แช่ข้าวเหนียวรอ ซึ่งจะทำเป็นข้าวเบียร์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมชอบแกงหน่อไม้ที่น้ำข้นๆครับ ก็เลยใส่ข้าวสารเยอะหน่อย ใบย่านางนี้ลูกศิษย์ก็เอามาฝากนะครับ ใบใหญ่แล้วก็สวยมาก กระติบข้าวก็เช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดนี้ลูกศิษย์ส่งมาหมดเลยครับ ตอนนี้หม้อต้มหน่อไม้ของเราเดือดได้ที่เลยครับ เรามาตำใบย่านางแล้วก็ข้าวเบียร์กันนะครับ สมัยก่อนเวลาที่แม่ใช้ให้คั้นใบย่านางเป็นอะไรที่ยากแล้วก็ไม่อยากทำมากที่สุดเลยครับ เพราะมีความรู้สึกว่ากว่าจะคั้นให้ออกมาเป็นน้ำสีเขียวมันใช้เวลานานมาก แล้วก็ใช้แรงเยอะมากๆ และทุกครั้งที่งอแงหน้าหงิกก็จะโดนแม่ดุทุกทีเลยครับ แต่ต้องขอบคุณแม่ที่ฝึกให้เราทำงาน และบังคับให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะพอเราโตขึ้นจึงได้เรียนรู้ว่าหากอยากสำเร็จเราไม่สามารถเลือกทำเฉพาะสิ่งที่เราอยากทำได้ แต่เราต้องทำทุกอย่าง ทำทั้งที่ไม่ชอบ ทำทั้งที่เหนื่อย ทำทั้งที่ขี้เกียจ บทเรียนเหล่านี้จึงทำให้ผมเป็นตัวเป็นตนจนถึงทุกวันนี้ครับ ตำใบย่านางเสร็จเรียบร้อยนำน้ำเปล่าลงไปคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นสีของน้องเป็นสีเขียวและสวยมากๆเหมือนสีชาเขียวเลยครับ
มาก
อืมสีสวยจัง
หลังจากนั้นนำไปกรองเพื่อเอาเศษใบออก แล้วก็คั้นเอาใบย่านางครับ สีของใบย่านางไม่เขียวเข้มมากนะครับ เพราะว่าผมใส่ข้าวเบียร์ไปเยอะ แต่ตอนที่เราเอาไปแกงสีของน้องจะเข้มขึ้นครับ
อืมสีสวยจัง
หน่อไม้เราต้มจนได้ที่แล้วนะครับ เอาน้ำที่ต้มออก แต่อย่างที่บอกนะครับว่าผมต้มแค่น้ำเดียว เพราะว่าหน่อไม้ของเราหวานอยู่แล้ว ขอพักหน่อไม้ไว้ก่อนนะครับ เพราะต้องมาล้างผักที่เราจะใช้แกงใส่กับหน่อไม้ มีชะอม ตะไคร้ เห็ดหูหนู ผักแมงลัก หรือว่าผักอีตู หอมแดง แล้วก็พริกครับ
โอ้งามจัง
ล้างผักให้สะอาด แล้วก็นำตะไคร้มาทุบแล้วก็สับเป็นท่อนนะครับ แล้วก็นำพริกแล้วก็หอมแดงมาตำให้พอหยาบ ครกหินแบบนี้สมัยเด็กๆที่บ้านร้อยเอ็ดผมไม่มีนะครับ มีแต่ครกแล้วก็สากไม้ กว่าจะตำเสร็จใช้แรงพอสมควรเลยครับ การคั่วหน่อไม้แบบนี้จะทำให้หน่อไม้ของเราหอมมากยิ่งขึ้น และหลังจากที่หน่อไม้หอมแล้ว ก็นำใบย่านางเทลงไป ตามด้วยพริกแล้วก็หอมแดงที่เราโขลกไว้ แล้วก็เริ่มแกงได้เลยครับ ตามด้วยเห็ดหูหนูเครื่องปรุง ซึ่งเครื่องปรุงของแกงหน่อไม้มีไม่เยอะนะครับ มีเกลือนิดหน่อย น้ำปลาร้า ผงชูรส แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยครับ
อืมน่ากินมาก หอม
ซอเวได้กลิ่นสงสัยจะหิวก็เลยแวะมาดูครับ
หอมจัง
หอมไหม ตาแสบปะของ
อ๋อ อันนี้เขาเอ่ยยังไงเจ้าของ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เขาอยากแกงแบบหนืดๆให้ตัวเองกิน
หอมนะเนี่ย แต่มันจะออกแนววุ้นนิดนึงใช่ไหมคะ
ไม่วุ้นเลยค่ะก็แต่เขาต้องการให้มันข้นๆน้ำข้นๆ
อื ม
แต่เติมน้ำนิดนึงก็ดีนะ มันจะเหนื่อยไปแล้วแหละ เติมจริงเขาฝากหยิบน้ำเลยค่ะ
ถ้าน้ำแกงข้นเกินไปสามารถเติมน้ำเปล่าเพิ่มได้นะครับ แต่สำหรับคนที่แกงข้นๆแบบนี้ต้องระมัดระวัง เพราะว่าน้องจะติดหม้อได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องคนบ่อยๆครับ
รอชิมนะคะ
อืม โอเคค่ะ
ช่วงนี้ดีนะเนี่ย เขาอยากให้ตัวเอง enjoy กับการทำกับข้าวเยอะ
เริ่มเครียดเยอะแล้ว
ๆสู้ๆนะคะ
ค่ะ
ต่อด้วยปลาหมึกแห้งเอาลงหม้อได้เลยนะครับ
เอ้า ว่าไงครับพริกนะลูกเดี๋ยวแสบนะครับ
แล้วก็ตามด้วยลูกโดด แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คำแพงอยากจะช่วยป๊าป๊านะครับ
อ่ะค่อยๆคนค่อยๆระวัง
อันนี้แกงอะไรครับ
ระวังร้อน ตอนนี้เรากำลังแกงอยู่ครับแกงหน่อไม้ครับ หนูได้กลิ่นไหมลูก
ว้าว
ระวังโดนตัวเองนะ สีเหมือนมัทฉะไหมลูก
มัทฉะหนูชอบกินมัทฉะ
ใช่เราชอบกินมัทฉะ มาป๊าป๊าช่วยมา โอเค
มา
เดี๋ยวป้าชิมดูก่อนนะ
หลังจากที่ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วเอาผักแมงลักแล้วก็ชะอมลงไป
อืม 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 หิวข้าวเลย เราปิดฝาไว้แป๊บนึงนะ
ปิดฝาไว้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วก็ลองชิมดูนะครับ ถ้าอร่อยแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับ
มาทำอะไรให้กิน
มาแล้วค่ะ หอมไหม
หอม ตะดึง
โอ้ยของตะแสบนี่
เอ้านี่ยัง
แกงหน่อไม้แล้วก็แกงหน่อไม้
ใส่ไม่ เอาใส่ปลาหมึกแห้งมันบอก
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
น่ากินไหม
น่ากินไหม
เป็นตาแสบวะครับ น้ำข้นๆ ผักเยอะๆ หอมหวนๆ มาดูกันนะครับว่าซอเวชิมแล้วจะเป็นยังไง
นะลูกมันร้อนครับ อุ้ยอุ้ยแซ่บ
แซ่บปะ
อุ้ยนัวมาก
ป๊าป๊าเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกละล้าน
<laughs> นี่ลูกลูกหลานๆเลยเหรอครับ
บอกตรงๆนะครับว่าเป็นแกงหน่อไม้ที่อร่อยมากๆ ทำเอาซอเวไม่อยากวางช้อนเลยครับ ขอตัวทานข้าวกันก่อนนะครับ สูตรแกงหน่อไม้สูตรนี้อร่อยมาก ลองทำดูนะครับ